สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำ ตู้ระบบ Smart Control นะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าของเรานี้นะครับ เป็น 2 ตู้นี้เนี่ย ระบบการทำงานเนี่ยควบคุมการสั่งงานนะครับผมผ่านมือถือเข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็นการควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านแท็บเล็ตต่างๆ ควบคุมเปิดปิดนะครับผม ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต WiFi นะครับ 2 ตู้นี้ก็จะเป็นของลูกค้าที่เอาไปติดตั้งใช้งานนะครับผมเป็นบ้านของลูกค้านะครับ บ้านของลูกค้าก็จะทำเป็นระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับผมหรือเป็น smart home นะครับในเรื่องของการควบคุมเปิดปิดแสงสว่างภายในบ้านหรือรอบๆบ้านนะครับ กรณีของ ตู้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ด้านซ้าย นะครับ ตู้นี้ จะเป็นระบบ Smart Control Valve System ก็คือเป็นระบบควบคุมวาล์วอัจฉริยะ ก็คือการควบคุมสั่งงานนะครับ เปิดวาล์วผ่านมือถือเข้ามานะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเราสามารถเปิดวาล์วรดน้ำต้นไม้รอบๆบ้านของเราได้เลยนะครับ ใครที่ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ มีสนามหญ้ามีอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไปต่างจังหวัดอาจจะไม่มีใครดูแลเรื่องระบบน้ำให้เรา เราก็ใช้ระบบการควบคุมนะครับ สั่งงานเข้ามาได้นะครับ มาเปิดปิดรดน้ำต้นไม้ของเรานะครับผม ส่วนด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Smart Lighting Control นะครับ เป็นระบบการควบคุมเปิดปิดแสงสว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านรอบๆบ้านนะครับผม หรือจะเป็น ในสวนของเรานะครับ หรือไฟรั้วนะครับผม ไฟถนนต่างๆเนี่ยก็ใช้ ระบบ Smart Lighting Control ตัวนี้ก็สามารถควบคุมนะครับผม เปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลยก็คือจะใช้ ในเรื่องของ การควบคุมนะครับ เปิดปิดสั่งงาน ผ่านมือถือเข้ามานะครับ ทั้งสองตู้นี้เลยนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราเอาไปติดตั้งนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยของลูกค้าเนี่ยมีระบบเขามีวาล์วอยู่แล้วนะผม ซึ่งระบบเดิมเนี่ยใช้การตั้งเวลาธรรมดานะผม แต่ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นระบบแบบ Smart Control นะครับ ในการควบคุมเปิดปิดระยะไกลเข้ามานะครับ โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต WiFi ตัวนี้เข้ามาเนี่ย ก็ เปลี่ยนเฉพาะตู้ control นะครับ ตัววาล์วก็ใช้ของเดิมได้นะครับผมเราดีไซน์ ตู้ control เนี่ยให้ไปรองรับวาล์วของลูกค้าจากรุ่นเดิมครับผม คราวนี้เนี่ยในเรื่องของแสงสว่างก็เหมือนกันนะครับ แสงสว่างเนี่ยลูกค้าสามารถจัมระบบไฟต่างๆเนี่ยไปที่ตู้ได้เลยนะครับ ตามโซนมีทั้งหมดนะครับผม 6 โซนหรือว่า 6 สวิตช์ นะครับ ถ้าตามภาษาของทางช่างก็เรียกว่า 6 ดับนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะมี 6 สวิตช์เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นวาล์วมีทั้งหมด 5 โซนนะครับ เปิดวาล์วก็คือสามารถติดตั้ง solenoid valve หรือใช้ในการควบคุมเปิดวาล์วเนี่ยได้ถึง 5 ตัวเลยนะครับ จะเป็นสวน ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผม ตู้นะครับเป็นตู้ที่ติดตั้งภายในนะผมก็คือลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่อยู่พอดี 2 ตู้นี้เลยนะครับ เรียงเอาไว้แบบนี้ก็คือไปติดตั้งคู่กันเลยนะครับ ด้านบนตัวนี้จะมีเสาอากาศรับสัญญาณของ WIFI นะครับ ซึ่ง WIFI ลูกค้าจะต้องมีความแรงนะครับแล้วก็ มีความเสถียรนะผมก็คือใช้กับระบบ Smart Control เนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของความ เสถียรของระบบ WIFI นะครับ แล้วก็ความแรงของ WIFI ด้วยนะครับผมถึงจะเกิดความ เสถียรนะครับผมก็คือเราสามารถสั่งงานได้ตลอดไม่มีหลุดอะไรพวกนี้นะครับผม การสั่งงานก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ test กันดูในเรื่องของการสั่งงานแบบ auto นะครับ การสั่งงาน auto ก็คือการสั่งเปิด หรือสั่งปิดผ่าน มือถือเข้ามานะครับผมโดย ตู้ที่เราเห็นตรงนี้เป็นระบบวาล์วเนี่ยก็จะมีทั้ง manual มี off มี auto นะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งปิดให้ดูก่อนนะครับวาล์วตัวที่ 1 ก็คือโซนนี้นะครับ1ถึง4เนี่ยก็จะเป็นการสั่งปิดนะครับผมเดี๋ยวเราจะสั่งปิดให้ดูนะครับ ก็คือกดโซนที่1นะครับ สั่งปิดปุ๊บ อันนี้ก็คือถ้าไฟมันดับเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีการจ่ายไฟไปที่ตัววาล์วไฟฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คือวาล์วตัวที่ 5 แยกออกมาก็คือตัวนี้ นี่นะครับผมก็คือสั่งปิดวาล์วไปเลย ทั้งหมด 5 ตัว แสงสว่างก็เหมือนกัน แสงสว่างจะมีทั้งหมด 3 ชุดนะครับผมชุดละ 2 สวิตช์นะครับผมคือตัวนี้ เรากดไปเลยก็คือสั่งปิดไฟตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ หลอดที่ 1 เดี๋ยวเราย่อ นิดนึงนะครับก็คือ ปิด หลอดที่1นะครับ หลอดที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น ชุดนะครับผมชุดที่ 2 ก็คือจะปิดหลอด 3 และ 4เนี่ยนะผมแล้วก็ จะเป็น ชุดที่ 3 ก็คือจะปิดหลอดที่ 5 และหลอดที่ 6 นั่นเอง นี่นะผมก็คือการควบคุมนะครับสั่งงาน อันนี้คือเราใช้แท็บเล็ตในการควบคุมนะผม เราจะใช้มือถือเข้ามาก็ได้นะครับในการควบคุมนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้แท็บเล็ตเพราะว่า เราใช้มือถือในการถ่ายทำอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ เรา เอาไปใช้นะครับผมทางบริษัทเองก็เอาไปใช้กับพวกระบบสมาร์ทฟาร์มให้ลูกค้านะไป test หน้างานให้ลูกค้า ก็ใช้แท็บเล็ตตัวนี้นะผมคราวนี้ การทำงานของระบบตู้เนี่ย มันก็จะมี manual ด้วยนะครับ กรณีนี้เราบิด off เอาไว้ สมมุติว่าเราไม่ต้องการเปิดวาล์วหรือไม่ต้องการใช้ตู้ control เลย เราก็ปิด off เอาไว้ แล้วก็สามารถ manual ได้ ในกรณีถ้าเกิดเราไม่ต้องการ ควบคุมผ่านมือถือนะครับ หรือเราอยู่บ้านเองเนี่ยเราเดินไปปุ๊บเราอยากจะเปิดวาล์วเราไม่ได้พกมือถือมา หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเกิดมีปัญหาล่มขึ้นมานะครับ เราก็สามารถ manual วาล์วได้เพื่อทำการเปิดรดน้ำต้นไม้ได้เหมือนกันนะครับ กรณี manual สามารถบิดสวิตช์เปิดได้เลย นะครับ แบบนี้ ส่วน ระบบแสงสว่างก็เหมือนกันนะครับผมแสงสว่างเนี่ยเราก็จะมี off มี manual นะครับจะมีสวิตช์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสวิตช์ก็จะมี นะครับเปิด ดับที่1นะครับดับ2นะครับดับ3ตัวนี้มีทั้งหมด6ดับก็คือ6สวิตช์ นี่นะผมเปิด4 5 6คือการเปิดแบบ manual นะครับผมก็คือประมาณนี้ในเรื่องของการสั่งแบบ manual นะครับ เปิดปิดได้หน้าตู้ได้อิสระเลยนะครับเราอยากจะเปิดโซนไหนปิดโซนไหนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับจากหน้าตู้ตรงนี้เลยนะครับ เช่นถ้าสมมติว่าเกิด เราอยู่บ้านเองนะผมเราสามารถเปิดปิดที่หน้าตู้ตรงนี้ก็ได้นะครับในกรณี manual นะผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับในส่วนของตัว Smart Control Valve นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับผมเปิดมา ก็จะมีการเก็บสายลงรางต่างๆนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านใน ก็จะเป็น บอร์ด Smart Control นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ASP Smart Control นะครับเป็นบอร์ด Smart Control ที่ใช้ในการควบคุม เปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือเข้ามานั่นเองนะครับผมระบบก็จะมีการลิงก์สายสัญญาณขึ้นมา เป็นเสาอากาศตัวนี้นะครับเพื่อ รับสัญญาณ WiFi ได้เสถียรขึ้นนะครับผม ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ มีบอร์ด Smart Control นะครับมี supply ไฟเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ เบรกเกอร์ main ของตัวนี้ก็คือใช้ในการ จ่ายไฟเข้ามาในตู้นะครับรับจากการไฟฟ้ามาก็คือผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ย่อยอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นเบรกเกอร์ใช้ในการควบคุมการ control ภายในตู้ตัวนี้ถ้าเกิดมีการ short circuit ต่างๆก็คือจะเบรกเกอร์ตัวเล็กตัวนี้จะทิปขึ้นมานะครับผม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น relay control นะครับ relay control ที่เราจะใช้ในการ control จ่าย ให้กับวาล์วไฟฟ้านะครับในคำสั่งที่เราสั่งเข้ามานั่นเองนะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้ใช้ในการป้องกันนะครับผมป้องกันการ short circuit ด้าน เอาก็คือด้าน solenoid valve หรือวาล์วไฟฟ้าถ้าวาล์วไฟฟ้าเกิดช็อตเกิดรั่วเกิดมีปัญหาเนี่ย ก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้ป้องกันให้เรา นะครับส่วนวาล์วเองเนี่ยมีความปลอดภัยในเรื่องของ แรงดันไฟฟ้านะครับตัวนี้มีการแปลงให้เป็นแรงดันต่ำที่24 โวลต์ใช้กับไฟ ใช้กับวาล์วที่มีความปลอดภัยนะครับก็คือเป็นวาล์วนอกนะครับผมวาล์วนอกก็จะเป็นของพวก US ก็คือเขาจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าไปอยู่กับน้ำนะครับไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดตัวนี้จะมีการแปลงไฟออกไปนะครับไปใช้กับวาล์วทั้งหมด5โซนนะครับ Input ตัวนี้เอาไฟ210 โวลต์เข้ามา line neutral ground แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการต่อนะครับผมวาล์วก็จะมี โซนละ2เส้นนะครับหรือวาล์วตัวหนึ่งจะมี2เส้นก็เอามาเข้าตามจุดได้เลยโซน1 2 3 4 5นะครับแบบนี้เลยนะครับไม่ยากนะครับในเรื่องของการเอาไปต่อใช้งานนะครับผมลูกค้าที่ไม่มีความรู้เนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถต่อใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เราก็จะเห็นนะครับผมหลอดสีฟ้าเนี่ยติดขึ้นมา กรณีถ้าเกิดหลอดสีฟ้าติดค้างแบบนี้แสดงว่าสัญญาณ ตัว WiFi ของเราเนี่ยมันจับกับตัวบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะผม Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi บ้านของเรานั่นเองนะครับพอมันเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ยจะติดสีฟ้าตัวนี้ค้างอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มาดูในเรื่องของตู้ Lighting กันบ้างนะผม Lighting ตัวนี้ที่อยู่ขวามือเหมือนกันเลยนะผมเปิดมา ลักษณะคล้ายกัน นะครับแต่เมื่อกี้ก็จะเป็น relay control นะครับแต่ชุดนี้จะเป็นชุด magnetic เพราะว่ามันจะต้องรับ load ของแสงสว่างเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะผมโดย ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ย นะครับก็เป็นการเก็บสายลงรางเหมือนกันนะครับผมเพื่อความสวยงามแล้วก็อนาคตแก้ไขได้นะครับ บอร์ดเหมือนกันเลยนะครับบอร์ด Smart Control ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้ นะครับมีเสาสัญญาณขึ้นมานะครับมีสายสัญญาณมี supply ไฟเลี้ยงเหมือนกัน มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ control นะครับ ชุดนี้ก็เป็น magnetic ในเรื่องของการรับ load นะครับรับ load อาจจะเป็นสปอตไลท์นะครับ ไฟรั้วนะครับไฟถนน นะครับไฟลงรถ หรือไฟรอบๆบ้านของเราเนี่ยหรือในสวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถต่อนะครับรับ load ได้นะครับ แล้วก็ รับ load ได้ตามสเปคที่เราออกแบบนะครับตามสเปคของโหลดลูกค้านะครับเราก็จะถามว่าโหลดลูกค้าหรือหลอดของลูกค้าเนี่ยใช้งานกี่วัตต์กี่ดวงนะครับแต่ละโซนนะผมเราก็ดีไซน์ให้ตามนี้การเข้าสายด้านล่างนะครับซูมเข้าไป Input ไฟการไฟฟ้ามาเข้าจุดนี้ แล้วก็มีการออกนะครับ Output Lighting จ่ายตามโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน 1 ถึงโซนที่ 6 เนี่ย ก็อยู่ที่เราต่อนะครับผมเราจะต่อไปที่ไฟหลังบ้านสวนสาธารณะ สนามหญ้านะครับผมไฟรั้วนะครับไฟถนนไฟลงรถต่างๆ สามารถต่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับมีการสั่งงานเข้าไปปุ๊บไฟก็จะวิ่งออกไปตามจุดนะครับมีการสั่งงานเปิดเมื่อไหร่ก็ไฟวิ่งออกไปเลยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการสั่งงานผ่านมือถือกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เราก็มีการ manual ไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการบิดมาที่ off แล้วก็เป็น auto นะครับผมบิด off แล้วก็บิดเป็น auto เลย นี่นะครับคือ เราจะใช้คำสั่ง สมมติว่าเราไปต่างจังหวัดนะครับเราจะใช้คำสั่ง auto เราบิดสวิตช์ตัวนี้ off ไว้นะครับปิดสวิตช์ off ไปเลยแล้วก็ standby ในเรื่องของโหมด auto นะครับโหมด auto เราก็จะใช้ การควบคุมนะครับผมผ่านมือถือเข้ามานะครับแบบเมื่อสักครู่ที่เราจะ test ให้ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาแท็บเล็ตมาดูกันนะครับผมว่าเราจะสั่งงาน แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ Smart Control นะครับผม Smart Control นะครับของบริษัท ASP ที่ดีไซน์มานะครับ เราสามารถที่จะแชร์นะครับ ไปยังมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตเครื่องอื่นๆได้นะครับ เช่นบ้านเราเนี่ย มี นะครับสมาชิกอยู่ 5-6 คนเราก็สามารถแชร์ระบบพวกนี้เนี่ยให้กับ คนที่อยู่ในบ้านเรานะผมไม่ว่าจะเป็น ลูกนะผมหรือแฟนหรือภรรยาของเรานะครับสามีของเราเนี่ยก็ได้เหมือนกันเราสามารถจะแชร์ให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมระบบได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าใครจะสั่งเปิดอีกคนนึงสามารถสั่งปิดได้นะครับมันจะมีค่าขึ้นไปโชว์ที่ตัวมือถือของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูกันตัวนี้ก็เป็น ASP Smart Control นะครับเราจะเปิดในโซนของระบบวาล์วกันดูนะครับผมตัวนี้เราจะ control วาล์วตัวที่1นะครับโซน 1-4 เนี่ยเรากดเข้าไปเลยเราสามารถ control เปิด นะครับวาล์วตัวนี้นะผมเดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดนิดนึง เปิดวาล์ว ที่1นะครับเปิดวาล์วโซนที่1นี่นะครับผมเปิดวาล์วโซนที่2นะครับ3นะครับแล้วก็4แล้วก็อีกตัวหนึ่ง5อยู่ตรงนี้นะผม โซนที่5จะแยกออกมาก็คืออาจจะเป็นต้นไม้ในกระถางที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษก็คือจะใช้ตัวนี้ แบบนี้นะครับเป็นการสั่งเปิดสั่งปิด สั่งปิดนะครับปิดโซนที่5ปิด นะครับ4นะครับผม แบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยการตั้งเวลาก็สามารถทำได้นะผมก็จะมีในโหมดของการตั้งเวลาตัวนี้ก็จะเป็น timer กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเราต้องการเปิดวาล์วเนี่ยโซนไหน นะครับบ้างนะครับเราก็ไปติ๊กเลยนะครับตัวนี้เราติ๊กไปที่โซนที่1เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องการ เซต วันไหนนะครับเวลาไหนเนี่ยก็คือสามารถเซตได้เลย นะครับจันทร์หนึ่งอาทิตย์แบบนี้นะผมก็คือตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการให้มัน ทำงานเดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นนะผม ขออนุญาตซูมนิดหนึ่งโอเคครับมันก็จะมีนะผม อาทิตย์ถึงจันทร์เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ สามารถที่จะทำการเลือกได้ นะครับเลือกของแต่ละ วันนะครับผมเราต้องการเลือกให้มันทำงานเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ก็สามารถเลือกได้ นะครับเลือกได้แบบนี้เลยพอเลือกเสร็จปุ๊บกลับไปหน้านี้เราตั้งเวลานะครับอยากให้มันเปิดการทำงานตอนกี่โมงนะตอนนี้มันเป็น 16:27 นะครับเดี๋ยวเราจะให้มัน ทำงานตอน 16:28 เรากด save ไป โซนที่1พอเราได้เวลาที่ on แล้วเนี่ยเราก็ไปเพิ่มตัวนี้ เป็นการสั่งให้ off นะครับ เราจะให้มันทำงาน สัก1นาทีนะไป off ที่ 16:29 แล้วก็วันนะผม ติ๊กทุกวันเลยเหมือนกันเลย แล้วก็ กด save ตรงนี้ต้องแก้ด้วยนะอย่าลืมว่าตรงนี้ถ้าเรา on ไปแล้วเราต้องแก้ให้เป็น off ในคำสั่งที่เราต้องการสั่งปิดกด save ไป นี่นะครับคำสั่งจะมาแล้วตอนนี้เปิดแล้วนะผมเรายังไม่ทัน ไอ้นี่เลยนะครับพอมันถึงเวลาปุ๊บมันสั่งเปิดวาล์วให้เราเลยนะครับโซนที่1เนี่ยมันเปิดให้เราแล้วนะครับซึ่ง เมื่อสักครู่ที่เราเซตไปก็คือ 16:28 นาทีเนี่ยมันสั่งเปิดวาล์วให้เรามันก็จะทำงานเป็นเวลา1นาทีตามที่เราเซตพอมันครบเวลาที่เรา ถึง29เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยววาล์วก็จะปิดให้เรา อันนี้คือการเซต ใน1โซนนะครับสามารถเซตได้หลายช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม การรดน้ำต้นไม้เราอาจจะมีต้นไม้ที่เราต้องการใช้น้ำเยอะๆนะครับก็สามารถเซตได้หลายช่วงเวลาเลย นะครับเดี๋ยวเราดูกันนะพอมันครบ1นาทีเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะสั่งปิดวาล์วให้เราอัตโนมัติด้วยระบบการตั้งเวลาแบบ timer นะครับค่าพวกนี้เนี่ยต่อให้เรา เซตไปแล้ว นะครับไฟดับไปไฟกลับมาเนี่ยค่าพวกนี้จะถูกยิงไปเก็บที่บอร์ด control ด้านในนะครับผมแล้วก็มือถือเราเองเนี่ยต่อให้ เราปิดเครื่องดับไปนี่นะครับตอนนี้มันครบเวลาแล้วนะ29แล้วนะผมพอ29ปุ๊บวาล์วตัวที่1ปิดแล้วนะครับครบ1นาทีที่เราเซตเอาไว้ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอกไปก็คือถ้าสมมติเราเซตเอาไว้แบบนี้แล้วเนี่ยมันจะจำค่าเอาไว้แล้วก็จะทำงานแบบนี้ทุกวันเลยนะครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเท่านั้นเอง ค่าพวกนี้ นะครับต่อให้เรามือถือเราแบตหมดไปปิดเครื่องไปก็แล้วแต่เนี่ยบอร์ดตัวนี้จะจำค่าเอาไว้แล้วก็สั่งงานเปิดวาล์วให้เราตามเวลาที่เราเซตเลยนะครับผม เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของตัวการเปิด แสงสว่างกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มารีวิวคู่กันเลยเพราะว่า ของลูกค้าเจ้าเดียวกันทั้ง2ใบเลยนะผมก็คือ มาดูกันในเรื่องของ สมมติว่าเราจากโซน4เราก็สามารถเพิ่มได้นะผมนี่นะครับมีการเพิ่มได้เราสามารถเซตได้ทุกโซนนะครับผมอิสระเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของแสงสว่างก็คือ SP Switch นะครับผมก็คือเป็น Smart นะครับ Lighting Control ตัวนี้ คราวนี้เนี่ยการเปิดเข้าไปก็เหมือนกันถ้าเราต้องการ control วาล์วตัวที่ โทษครับ control แสงสว่างหรือหลอดชุดที่1นี่นะครับ เมื่อกี้เรา test วาล์วไปแล้วนะผมคราวนี้เป็นแสงสว่างกันบ้างแสงสว่างเราก็เหมือนเดิม เราสามารถเข้าไปที่ตัว timer ตัวนี้ได้นะครับผมเราก็ไปสวิตช์ที่1เนี่ยสวิตช์ที่1ก็คือหลอดชุดที่1นะครับโซนที่1นั่นเอง เราก็ไปที่ตรงนี้ กด นะครับเราก็กด add เข้ามาเป็นการ add เวลาเข้ามานะผมก็คือการเพิ่มเวลาเข้าไป คราวนี้ก็คือเราจะให้มันทำงานเนี่ย เปิดไฟให้เรานะครับตอน 17:32 16:32นะครับผมแล้วก็ ให้เปิดนะครับ ทุกวันเลย นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ให้เปิดทุกวันเลยนะครับไฟนี้ต้องเปิดทุกวันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ on นะครับพอนั้นก็กด save ไป ค่าจะถูกบันทึกไปนะครับผมให้เปิดตอน 16:32 นาทีนะครับพอเราเปิดเสร็จเราก็ต้องมาสั่งปิดนะครับมาสั่งปิดด้วยแล้วก็คือให้มันเป็นการไปปิดที่ 16:33 ในทุกวันเหมือนกัน ติ๊กไปเลยนะผมจันทร์ถึงอาทิตย์ไปเลย นี่ครับก็คือติ๊ก ไปเลยทุกวัน แล้วก็กลับไปหน้านี้เปลี่ยนตรงนี้เป็น off นะครับคำสั่งเป็น off แล้วก็กด save ไป พอกด save ไปปุ๊บคำสั่งมาถูกเก็บ ยิงข้อมูลนะครับผมมันจะยิงขึ้นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ยิงมาเก็บที่ตัวบอร์ด control ด้านในนะครับบอร์ด Smart Control ASP ที่อยู่ด้านในตัวนี้เป็นบอร์ดสีดำตัวนี้นะครับผมมันก็จะ มาเก็บข้อมูลเอาไว้มาจำค่าเอาไว้เลยนะครับเมื่อเราเซตค่าเสร็จเดี๋ยวเราพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวหลอดไฟตัวที่1เนี่ยหลอดที่1ชุดที่1มันจะเปิดให้เรานะครับในโซนที่1นี่นะครับ เปิดให้เราแล้วนะผมก็คือมาดูกัน นะครับก็คือ 16:32 นาที on นะครับผมตามที่เราเซตเอาไว้แล้วก็เดี๋ยว 16:33 นาทีจะ off ให้เรา มันจะเปิดให้เราปิดให้เราแบบนี้เนี่ย นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ทุกวันนะครับ เวลานี้เลยนะครับเราสามารถจะเลือกเปิด6โซนนี้นะครับสามารถเซตเวลาได้ทุกโซนและเซตได้หลายๆช่วงเวลา นะครับผมเหมือนกับตัววาล์วก็เหมือนกันนะครับแต่ระบบแสงสว่างก็ส่วนมากก็จะเซตเปิดเช้าปิด เปิดเย็นปิดเช้าอะไรพวกนี้เท่านั้นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพอมันครบเวลาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวหลอดไฟตัวนี้ก็จะดับ ครับ พอมาได้เวลาที่เรากำหนดนะครับผมหรือตั้งเอาไว้แล้วเนี่ย นะครับเช่นถ้าสมมติมันเช้าปุ๊บก็สั่งปิดให้เรา เนี่ยก็คือการตั้งเวลา บางครั้งเรา อยากจะควบคุมเองก็สามารถควบคุมได้นี่นะครับตอนนี้มันปิดให้เราแล้วเพราะว่า มาดูเวลากันตอนนี้มัน 16:33 ตรงเป๊ะเลยก็คือมันจะใช้ระบบอินเทอร์เน็ตโลกเลยนะครับก็คืออินเทอร์เน็ตที่ ใช้เวลาอินเทอร์เน็ตคือไม่มีการเพี้ยนแน่นอนนะครับ นี่นะครับมันจะอัปเดตให้เราอยู่ตลอดในเรื่องของเวลาเนี่ยมันไม่ต้องกลัวในเรื่องของเวลา จะเพี้ยนหรือว่า ไฟดับไปหรืออะไรพวกนี้เวลาจะต้องมาตั้งใหม่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับพอมันลิงก์สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เมื่อไหร่เวลามันจะอัพให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตที่เรา ใช้เวลาอินเทอร์เน็ตโลกเลยนะผมก็คือตัวนี้ไม่มีเพี้ยนในเรื่องของเวลาแน่นอน นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของการ ตั้งเวลานะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ย นะครับมันสามารถที่จะทำการตั้งแบบ เขาดาวได้นะครับเขาดาวนี่หมายถึงว่ากรณีถ้าสมมุตินะครับก็คือเราเปิดโซนที่2เอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟโซนที่2เดี๋ยวเราจะ ย่อนิดนึงนะครับมันอาจจะมองไม่ชัดตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดโซนที่2ไป สั่งเปิดโซนที่2แล้ว อีกกี่นาทีเราจะให้มันปิดนะครับผมเราก็มาเซตตรงนี้นะครับผมเขาดาว นี่ครับก็คือตัวที่2เนี่ยเรามาติ๊กเลยนะครับเราอยากจะให้มันอีก1นาทีนะครับให้มันปิดให้เรา ก็กดชัวร์ไปก็คือเลือกไปเลย นี่นะผมก็คือมันจะมีขึ้นมาตรงนี้ เป็นการนับแบบถอยหลังนะครับเพื่อสั่งปิดไฟให้เรา นะครับเดี๋ยวเรามาสังเกตกันดูตัวนี้ก็คือ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เป็นการตั้งเวลาในการสั่งเปิดปิดแต่ครั้งนี้เป็นการนับแบบเขาดาวเช่นเราเปิดไฟทำงานเอาไว้ตรงนี้เนี่ย นะครับเราอยากจะทำงานสักครึ่งชั่วโมง นะครับผมสัก1นาทีสักอะไรแล้วแต่เนี่ยเราเซตเลยนะครับเขาดาวพอมันนับครบ หรือนับถอยหลังครบเมื่อไหร่ มันก็จะปิดไฟให้เรานั่นเองนะป้องกันการลืมปิดไฟให้เราประมาณนั้น เช่นสมมติว่าลงรถเนี่ย เรารถมาจอดนะครับอีกกี่นาทีเราจะเดินออกจากโรงรถไป หรือเราออกจากบ้านไปเนี่ยอีกกี่นาทีให้ไฟมันดับแบบนี้ก็ได้นะผมเราก็เซตไปเลยนะครับ เช่นสมมติว่าเรา เปิดโรงรถอยู่นะครับเราก็เซตเวลาไปเลยพอเราขับรถออกจากบ้านไปให้อีกกี่นาทีไฟดับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถใช้ระบบการ เป็นเขาดาวได้ นี่นะผมพอมันครบ1นาทีตามที่เราเซตมันก็จะสั่งปิดไฟให้เรา ปิดไฟแสงสว่างให้เรา นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ การเมื่อกี้เขาดาวนับสั่ง off นะครับคราวนี้ก็จะมีในเรื่องของการเขาดาวสั่งเปิดเดี๋ยวเราจะลองโซนอื่นกันดูบ้าง ไปลองโซนที่3กับ4ดูนะครับผม โซน3กับ4ก็ออกไปหน้านี้แล้วก็ไปที่ตัวนี้3กับ4ตัวนี้เราก็มาที่ตัวเขาดาว เราจะให้มันวาล์วที่3ไม่ใช่วาล์วที่3หลอดโคมไฟที่3นะครับพูดผิดตลอดเลยนะผมก็คือโคมไฟที่3สมมติว่าเรา อีก1นาทีนะครับผม นี่นะครับโคมไฟที่3สมมติว่าเรา เซตไปแล้วเนี่ยอีก1นาที เราก็ นะครับ ออกมานะครับสมมติว่าเราขับรถไปเนี่ยระหว่างนี้เรายังไม่อยากให้ไฟมันติดแต่ เราคำนวณแล้วว่าอีกสัก1นาทีเราก็จะถึงบ้าน สมมตินะครับผมเราก็ตั้ง การหน่วงเปิดเอาไว้ นะครับผมพอไปถึงบ้านปุ๊บพอดีมันก็จะเปิดไฟให้เราเลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถทำได้เดี๋ยวเราสังเกตดูนะครับเราเซตไว้ที่1นาทีพอ เดี๋ยวมันถึงเวลานะครับผมมันก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราใช้การ นับเพื่อเปิดให้เรา นะครับ พอเดี๋ยวมันครบ1นาทีเมื่อไหร่มันจะสั่งเปิด ไฟให้เราในเรื่องของโซนที่3ให้เรานั่นเอง นี่ก็คือ ส่วนตัววาล์วเองก็เหมือนกันนะผมวาล์วสามารถทำได้เหมือนกันเลย สามารถตั้งหน่วงได้นะครับเช่นรดน้ำต้นไม้ นี่นะครับตอนนี้เนี่ย พอมันครบ1นาทีเนี่ย พอดีเราขับรถถึงบ้านปุ๊บมันเปิดให้เราเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้นะครับผมแต่การเปิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องสั่งปิดเองนะครับ ก็เป็นการควบคุมเปิดปิดเอง วาล์วไฟฟ้าก็สามารถทำได้อย่างที่บอก สามารถลดน้ำแต่ละโซนเนี่ยอยากจะเซตเอาไว้1นาทีเขาดาว1นาทีพอครบก็ปิดหมดเลย อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ นะครับผม อันนี้คือหลากหลายมากแล้วก็ ตัวบอร์ดนะครับผมบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดของบริษัท ASP นะครับซึ่งดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยให้มีความแม่นยำมาตรฐานนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะไม่เหมือนตามท้องตลาดนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำหรือว่าความเสถียรของระบบเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะเราจะเน้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ย เราจะ ใช้ในอุปกรณ์ในเกรดที่ค่อนข้างที่ดีนะครับผมแล้วก็ เน้นในเรื่องของอย่างที่บอกก็คือ มีความเสถียรในเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะว่า เช่นอย่างวาล์วอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ใช้ของที่เกรดไม่ค่อยดีเนี่ยความเสี่ยงมีไหมมีนะผมก็คือเช่นเปิดวาล์วไว้ แล้ววาล์วไม่ยอมปิดสั่งงานมาแล้วไม่ยอมปิดนะผมแบบท้องตลาดทั่วไปที่ มีขายในราคาที่แบบ อาจจะ ไม่แพงมากพวกนั้นก็ คุณภาพก็ตามราคาไปนะผมก็คือตามนี้เลยเราก็จะ เน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับเพราะเราจะต้องใช้งานนานๆนะครับใช้งานได้หลายปีนะผมเราจะต้องใช้งานให้คุ้มค่านะครับแล้วก็ ไว้ใจได้นะครับในเรื่องของระบบตู้ control ของเรานะครับผม โอเควันนี้นะครับก็มารีวิวแนะนำนะครับ ระบบ Smart Control นะครับทั้งระบบ นะครับ Smart Control Valve System ตัวนี้กับ Smart Lighting Control นะครับเป็นระบบรดน้ำต้นไม้และระบบเปิดปิดไฟแสงสว่างสำหรับบ้านจัดสรรหรือว่าบ้านของเราเองนะครับผมที่เรา อยากจะให้มันเป็น Smart Home นะครับผมเราอยากจะควบคุมผ่านมือถืออยากจะมี เทคโนโลยีเข้าไปช่วยเราใช้ ตู้ control นะครับผมตัวนี้ได้เลยนะครับของบริษัท ASP นะครับผม ให้เราดีไซน์ออกแบบนะครับแจ้งเราเข้ามาได้เลยว่าอยากจะคุม control อะไรบ้างเราจะดีไซน์ออกแบบตู้ให้นะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ นะครับมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ฝากนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมตัวนี้จะมีเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร แล้วก็จะมี ID Line ต่างๆเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อตู้ไปแล้วใช้งานไปนานๆเกิดมีอะไรขัดข้องสอบถามเข้ามาได้จะมีทางวิศวกรนะครับคอยตอบคำถามแล้วก็ แนะนำนะครับวิธีการแก้ไขต่างๆให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ